คุณผู้ชมจำชื่อของพระอ๋อยได้ไหมครับที่ครั้งหนึ่งนะครับเคยโด่งดังจากข่าวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี2565เอาอยางรัดผมของผู้หญิงเนี่ยมาคาดหัวต่อหน้าเสือครับบอกว่าอัตมาเอาไว้รัดหัวเวลาที่เจ็บหัวเวลาที่เจ็บศีรษะหลังจากที่โดนทีมผู้สือข่าวตำรวจเข้าไปตรวจค้นภายในกุฏินะครับว่าทำการซุกศีกาอยู่ในกุฏิเนี่ยจริงหรือไม่นะครับ ปรากฏว่าพอไปเจอ,อยางรัดผมนะครับแกอามารัดหัวแกทันทีโอ้โหจนเป็นข่าวโด่งดังทั่วทั้งประเทศจนคนเนี่ยเอามาทําเป็นมีมล้อเลียนกันอย่างกว้างขวางนะครับคุณผู้ชมจาได้ใช่ไหมฮะจำได้แล้วหลังจากนั้นก็ไปเจอสีการนั่งตัวสันเลยอยู่แถวๆใต้บันไดเอาผ้าคลุมมาไว้ก็ซุกสีกาแล้วก็มีพฤติกรรมทางเพศกับสีกาด้วยใช่หรือไม่เพราะว่ามันชัดเจนขนาดนั้นเอาตรงนี้ให้ชัดเจนนะฮะ ปรากฏว่าล่าสุดมีคนไปเจอพระอ๋อยเนี่ยนะครับเป็นพระอยู่นะครับอยู่ที่จังหวัดนครนายกจาาสมุทรปราการนะครับไปอยู่ที่จังหวัดนครนายกคนก็ถามว่าเอาอยังเป็นพระอยู่อีกเหอรอปรากฏว่าเจ้าตัวบอกว่านี่ก็บวชมาใหม่นะบวชได้ประมาณ8ปดเก้าเดือนแล้วคนก็เลยถามว่าเอ้าถ้าซุกสีกาขนาดนั้นแล้วก็แนวโน้มมันก็คือน่าจะมีอะไรกับสีกามันก็ต้องอาบัติประชิกไปแล้วไม่ใช่เหรอมันกลับมาบวชไม่ได้นะครับ ผนสภาพจากความเป็นพระไปตลอดการเนี่ยวงการพระเหลืองวงการพระบ้านเรามันก็เป็นกันซะอย่างนี้ข้อมูลข้อเท็จจริงก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับเพราะล่าสุดเนี่ยม,มีรายงานว่ามีการเผยคลิปของชาวบ้านที่ไปพบกับพระอ๋อยบวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายกบอกว่าบวชใหม่ได้ประมาณ8 9เดือนแล้วนะจากการสอบถามชาวบ้านอ้างว่าเห็นแล้วรู้สึกไม่สบายใจตอนนี้อยากรู้ว่าพระอ๋อยมาบวชใหม่ได้ยังไงอะ นะใครเป็นคนบวชให้หรือไม่ได้ศึกตั้งแต่แรกมีคําถามเต็มไปหมดเลยว่าเขาเป็นใครมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรนอกจากนี้พระอ๋อยยังมีพฤติกรรมเสกน้ํามนต์คนอย่างนี้เสกน้ามนต์คนยังเชื่อ,อเหรอคุณผู้ชมครับดูดวงแก้ปีชงอีกต่างหากโอ้โหดูแนวโน้มทำมาหากินทั้งนั้นน่ะคุณผู้ชมครับแล้วมันเป็นการบ่อนทําลายนะพระเหลืองบ่อนทาลายพระพุทธศาสนาหรือไม่คนเยี่ยงนี้เนี่ยนะฮะ เอาสีกามาซุกอยู่ดูทรงก็รู้ว่าทําอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็ยางมารัดหัวบอกโอ๊ยปวดหัวปวดหัวนะ <c oughs> ส่วนเจ้าวาดนี่ก็แเ,เจ้าวาดนี่ก็เหลือเกินนะเจ้าวาดอาตมาเป็นคนบวชให้พระอ๋อยเนื่องจากตรวจสอบแล้วไม่มีความผิดจึงกลับมาบวชได้และขณะนี้ถือใบสุทธิพระอย่างถูกต้องครั้งก่อนที่ศึกฝ่ายหญิงที่เจอในกุฏิไม่ได้แจ้งความพระอ๋อยก็เลยไม่ได้มีความผิดอะไรนะ ทำให้บวชใหม่ได้จึงอยากให้ผู้ติดตามข่าวไปย้อนดูภาพในอดีตแล้วตัดสินใจเอาเองว่าเป็นอย่างไรเอาผู้หญิงมันจะไปแจ้งความทำไมอะนะอะไรตักกะมั่วซั่วไปหมดแล้วอันนี้พูดตรงตรงนะคุณผู้ชมครับก็ผู้หญิงกับพระเนี่ยมันสมรู้ร่วมคิดกันมนงั้นมันจะไปอยู่ในกุฏิได้ยังไงมิงั้นมันจะไปซ่อนตัวําไมก็เป็นพวกกันไงนะประเด็นมันอยู่ที่ว่าพระทึ่งมีพฤติกรรมซุกศีกาแบบนั้นแล้วแนวโน้มก็คือ มีพฤติกรรมทางเพศร่วมกันด้วยใช่หรือไม่แนวโน้มมันไปทางนั้นนะไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ไม่ควรเป็นพระแล้วพฤติกรรมตอนนี้ก็ยังไปเสกน้ำมนต์ดูดูดวงแก้ปีชงปีอวดอุตริอีกอวดอุตริที่ก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากสภาพแล้วฟังจากคำให้สัมภาษณ์ของเจ้าวาดมีส่วนได้เสียกันหรือเปล่าเนี่ยนะมีผลประโยชน์ทำมาหากินร่วมกันหรือเปล่าคนก็อดสงสัยไม่ได้ ขนาดนี้ยังกลับมาเป็นพระได้อีกขนาดเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วทั้งปัตตภีอะไปทั่วทั้งประเทศไม่รู้จะพูดคำไหนจริงๆครับคุณผู้ชมครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุน แหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียง150บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะอินบ็อกหรือว่ากรองข้อความผ่านทาง Facebook อีซียุคนนอร์มอลยูคนหรือว่าอีซี่นิวก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับ หนึ่งชุดเพียงร้อยห้าสิบาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่สามเลยนะครับสามปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทําสดทําใหม่เป็นสูตรต้นตํำรับเมืองปัวหมูมีสิบชุดมีสิบชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมไปแท่งไปแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคคนตอนนี้โด่งดังมาก โด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานก็นได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดสดหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะเนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับหนึาบาทขายมา3ปีถ้าข่าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่าสนใจพว่ก็สนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ดายอยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยอีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทําไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ1ชุดนะครับ220บาท หนึ่งชุด220บาทมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเผ็ด o r m a l e ลอี Normal, Easy, ยุคนก็ได้นะครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดนะเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สําคัญคืออะไรรู้ไหมทาสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทําทั้งแหนมทั้งไส้อัวนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมา 3- 2 3สปีแล้วน่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ํานะทั้งแหนมทั้งพวกไสอ่วนเนี่ยขายทุกวันนะครับปีหนึ่งไงหยุดไม่กี่วันนะ่ะนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ําแล้วซ้ําอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่า มันเป็นความสําเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทําข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าที่จ่ายต่างๆนะครับพูดก็พูดนะฮะขอบคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้น3ปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับถ,ถ้าตอนขายปีแรกๆก,ก็อาจจะไม่กล้าโมสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส่อัวเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ย ได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพเขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจอีซี่ยุคคนหรือว่านอร์มัลยุคคนนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้220บาทเน้นๆเ,เลยคุณผู้ชมครับเนี่ยซูปเปอร์เนี่ยเนี่ยสองอันเนี่ยซูปเปอร์เลยนะครับผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนม ยุคนกับไส้อั่วยุคนเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอ่ะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอ่ะเช่นี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อ่ะคุณผู้ชมได้งอ,อกไหมครับ <S <S คือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทําทรงทําสั่งทําทรงสั่งทําทรง,ง,งมันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่หมแล้วผมทําไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทําไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกเว้ยทำไมไม่ทําให้มันเยอะขึ้นเอ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่ สามปีครับนะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันเหลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทําบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทํารถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วเพราะแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจํานวนมากนะครับอมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับอันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนี่นะน้าพริกคู่กับแคบหมูชุดละร้อยยี่สิบาทชุดละร้อยยี่สิบาท นะครับน้ำพริกสูตรเมืองน่านเหมือนเดิมนะฮะมี2น้ำพริกนะให้เลือกก็คือน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาราทำสดใหม่เหมือนกันแมงดากับปลาราแคบหมูเนี่ยก็จะแถมเข้าไปให้นะแคบหมูจะแถมเข้าไปให้ชุดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแคบหมูใหม่นะฮะทำใหม่เลยแคบหมูเมียงนะแต่จะเอาแบบว่าไม่ค่อยมีมันหน่อยนะช่วงนี้มันต้องดูแลสุขภาพนะถุงประมาณเนี้ยนะถุงประมาณมือผมเนี่ยนะครับนะอันนี้แคบหมูเมียงนะเมียงปัว จังหวัดน่านนำพริกก็เหมือนกันนะครับสูตรมืองเหนือหมดผมมีคนเหนือผมมันคนน่านนะครับเลือกก็ได้เลยจะเอาเมงดาหรือว่าจะเอาปลรราชุดละ120บาทนะครับชุดละ120บาทนะฮะสนใจก็พิมพ์เขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือไม่ก็อินบ็อกซ์กล่องข้อความหรือไม่ก็ด้านล่างครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง YouTube หรือว่าลิงก์ไลน์เนี่ยหรือว่า a c e b o o k นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างก็กดเข้ามาพูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับเนี่ะชุดละแค่เพียงเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบาทเท่านั้นนะครับทำสดใหม่หมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะ้ำนะพริกมีสองแบบนะแมงดาก,กับปลาระราแล้วก็จะมีแคบหมูแบบนี้แถมก็ไปให้นะครับชุดละร้อยยี่สิบาทนะครับมาต่อกันที่แกงทงเลนะครับอันนี้มันอยู่ในกล่องคือผมแกงเลเนี่ยเป็นสูตรของแม่ผมเองนะที่มันออกมาจากตู้น้ําแข็งเป็นสูตรของแม่ผมเองผมมีกินมาตั้งแต่เด็กๆติดมาก นะครับชอบมากใครก็ตามแต่ที่เป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนภาคเหนือนะเคยกินแกงเลเดี๋ยวคุณจะติดใจนะครับนี่ฮะแกงเลชุดละร้อยเก้าสิบห้านะครับผมทําเสร็จนะคัดอย่างดีแล้วก็แล้วก็บรรจุถุงเห็นไหมฮะถุงด้านในห่อชั้นนึงแล้วนะครับแล้วก็ซีนให้เรียบร้อยแล้วก็บรรจุในกล่องพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วนั้นก็ไปแช่ฟรีดแล้วก็ส่งให้กับคุณผู้ชมชุดละร้อยเก้าสิบห้าบาทแกงเลนะฮะแกงเลหมูนะครับเป็นอาหารต้นตำรับเลยของบ้านผมอ่ะ นะบ้านผมเนี่ยเขาจะแม่ผมเขาจะขึ้นชื่อว่าทําแกงเลออร่อยมากก็เลยเป็นที่มาของการทําแกงเลยกล่องละร้อบาทนะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่ฮะอันนี้เป็นแกงเลยนะนะมันอยู่ในกล่องสีสันมันอาจจะดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่าก็ธรรมดานะครับของเวลาไปแช่รฟรีซมันก็จะเกาะเกาะตัวหน่อยนะแต่ส่งไปรับรองทานอร่อยสดใหม่แน่นอนนะครับนี่ฮะนะครับ นะวันนี้ก็มาแนะนําสินค้าทั้งหมด4ตัวนะครับเป็นของชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆผมก็จะมีหลายอย่างนะแต่ว่าหลังค่อยออกมาแนะนําให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบถึงงานนันอย่างนี้ผมก็ต้องกราบขอพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนและก็สนับสนุนของทุกอย่างมีคุณภาพซีเรียสผมใส่ความซีเรียสลงไปเหมือนกับที่ผมทําข่าวนี่แหละครับกับทีมงานกับชาวบ้านของต้องมีคุณภาพสดใหม่แล้วก็อร่อย ไม่เช่นั้นคงไม่อยู่มาเป็น3าปีนะฮะขายผมย้ำนะขายทุกวันเลยนะครับสินค้านี่ออกทุกวันเลยส่งทุกวันส่งทุกวันนะครับจนขึ้นมาเป็นอันดับต้นขึ้นมาเป็นถ้าเป็นสินค้าจําพวกชุมชนนะชุมชนในจังหวัดน่านเบอร์หนึ่งของจังหวัดน่านแหละครับที่ส่งออกไปต่างจังหวัดผ่านทางไปรษณียน์นะครับของชุมชนนะของชุมชนก็คืออาหารการกินพื้นเมืองท้องถิ่น นะตอนนี้เราเป็นอันอีที่ยุคคนเป็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วของจังหวัดน่านซึ่งเป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจเราเราประทับใจที่เราได้ทํางานประสบความสําเร็จแล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะไม่สามารถทําได้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่สนับสนุนกันถึงขนาดนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ